สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามาพูดถึง ลาวพัฒนา ช่วง สองทุ่มยี่สิบห้าวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นี้ วันที่ สิบเอ็ด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวเด่นนะครับ สี่ตัว สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับ จับคู่ได้ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า นะครับผม ตัวเลขจะประมาณนี้นะครับ ตัวเลขจะประมาณนี้ นะครับผม อ่ามันอาจจะไม่ชัดนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวสามสิบชุด นะครับสามตัวสามสิบชุด จะมีหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ หนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ด หนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่สาม สี่เจ็ดห้า เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าสาม เก้าศูนย์สามนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าห้า เก้าหนึ่งสาม หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้า เก้าสี่สาม สี่เก้าห้า เก้าห้าสาม ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามห้า หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้า สี่สามห้านะครับ เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดห้า สองตัวบนล่างมีศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า สี่เก้าห้าเก้านะครับ ศูนย์สามหนึ่งสาม สามสี่สามห้า ตัวเด่นสามเจ็ดแปดเก้านะครับ ให้เลือกเล่นนะครับระหว่างสองตัว หรือว่าเล่นสามตัวนะครับผมสองตัวมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามตัวมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ถ้าสมมุติมันแย่สุดถ้ามันจะออกเบิ้ลนะครับมันจะออกตัวเด่น คือสาม เจ็ด แปด เก้ามันจะกลายเป็น สาม สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า นะครับผมลาวพัฒนาวันนี้ สิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี หกแปด ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับสมาชิกนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม เพราะว่าเรายังทำคลิปลงอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าครบห้าสิบคนติดตาม จะทำให้เราไลฟ์สดตัวเลขได้นะครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ